เฮาก็สะอาดสะอ้าน
ค่ะ
เก็บกวาดใบไม้อยู่ไสก็มีแต่ความหอมความเจริญ
ค่ะอืมสาธุค่ะปู่
เฮ็ดได้ตอนมีชีวิตนี่เด้ซุคนเฮ็ด
ปู่ขานมัสการนะคะเด้อ
คันบ่เฮ็ดเอาบ่ได้ เอาเจริญพร
นมัสการค่ะปู่
อืม
ยิ่งทำยิ่งได้เฮ็ดบุญเฮ็ดโลดยิ่งทำยิ่งได้
ค่ะมื้อนี้ก็สิมา ตามโค้งสุดท้ายฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะปู่
ของสุดท้าย
ซ่องหาแสนก็ให้ได้น้ำหมู่ได้ปู่
นี่เด้ซองห้าแสน
ฮะ นาน
ซองห้าแสน
ค่ะ
อันนี้ก็ซองสองซองหกหมื่น
อืมค่ะ
มีหกหมื่นมีห้าแสนพร้อมปู่
อืม ครบเสร็จเลย
สรุปโค้งสุดท้ายเลย
ค่ะปู่
เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกล เอา
อืม
เนี่ยเลขดับ
อืม
ดับสนิท
ทั้งล่างทั้งบนแมันบ่ปู่
ทั้งล่างทั้งบนไม่มี
บ่มีหนึ่งบ่มีห้าบ่มีแปด
ไม่มีในเลขกำลังวันดับ
อืม
อืม บ่มีหนึ่งบ่มีห้ามีบ่มีแปด
อืม
อ่า นี่เลขกำลังวัน
อืม
เรียบเรียงให้เบิ่งสูตรพิชิตความรวย สูตรพิชิตความรวยสูตรนี้ดับ
อืม
แต่ว่าก็มีตัวเด่นให้เลือก เนี่ยสูตรพิชิตความรวย
อืม
เลขดับแล้วก็เลขเลขวิ่งบนล่างเอา
อืม
นี่เขาต้องว่าเลขดับนี่
ค่ะ
เบิ่งเอาวิธีเบิ่งเลขดับนั่น
ค่ะ
บ่แม่นเขาไปขีดอยู่จังซี่มันเป็นเลขดับบ่แม่น
อืม
นี่เลขดับ
ค่ะ
นี่เลขวิ่ง
ค่ะ
วิ่งของอาจารย์
อืม
เลขกำลังวันตรงกับวันจันทร์
อืม
เลขออกวันจันทร์มีแค่นี้หนึ่งห้าแปดไม่มี
อืม
ดับอัตโนมัติเลขกำลัง
ค่ะ
สูตรพิชิตความรวยศูนย์สามกระดับศูนย์สองกระดับ บ่ดับแต่เก้าสองเก้าสามกระดับวิ่งศูนย์บนล่างล่องเก้า สูตรนี้ถึงแม้สิดับแต่ว่าก็เบิ่งอยู่ในกรอบ
ค่ะปู่
กรอบตัวนี้คัดออกมาจากสูตรพิชิตความรวยมันสิออกอยู่แค่สองแถวนี่
ค่ะปู่
เก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่อยู่ใน
อยู่ในอยู่ในหกคู่นี่เนาะปู่เนาะ
อยู่ในหกคู่นี่แต่ว่าดับ
อืม
ดับเบิด
อืม
เนี่ยอยู่นี่ดับเบิดนี่เก้าสามกระดับ
อืม อืม
อ่า ศูนย์สามกระดับนี่ศูนย์สามสามศูนย์ดับ
อืม
เก้าสามกระดับเก้าสี่กระดับนี่
อืม
เนี่ยเก้าสี่กระดับตรงตัวดับทุกตัวนี่ดับสูตรหนึ่งดับสูตรสองดับสูตรสาม
อืม
ศูนย์สองกระดับ ศูนย์สองดับแบบใดวะตีนี่ เนี่ยเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดดับแปดหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองดับสองบนล่าง
อืม
ศูนย์สองดับไปแล้ว
อืม
เหลือคู่เดียวคือศูนย์สี่
อืม
อยู่ในสูตรนี้เหลือคู่เดียวคือคือศูนย์สี่
อืมอืม
แต่ว่าก็ยกมาเด่นในสูตรดับเหลืออยู่สามคู่ในตารางนี่บ่เคยพลาดเด้
ค่ะปู่
แต่ว่าเป็นบนล่างเนี่ยบนล่างเลขเด่นรวยเหลืออยู่ศูนย์สี่เจ็ดสี่เจ็ดสาม
อืมเอาสูตรสูตรเลขเด่นเด่นรวยนี่ลูก
เนี่ยอยู่ในสูตรดับทั้งหมดสี่สูตรห้าสูตรเหลืออยู่ในกรอบนี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่สามอ่าเจ็ดสามเหลืออยู่แค่นี้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสูตรพิชิตความรวยสูตรพิชิตความรวยสูตรนี้เดินยังไม่เคยพลาดก็สิเหลือศูนย์สี่เม็ดเดียว
อืม
นอกนั้นก็เป็นตัวร่องแต่ว่าไผชอบอยู่ในนี่ก็เอาเด้อพี่น้องเลขดับไม่มีกองสลากไม่มีเลขดับ
ค่ะ
เป็นแต่เพียงแนวทางให้ดูเท่านั้นเพื่อเฮาสิได้เลือกตัวเน้นๆเนาะ
ค่ะปู่
ผู้ใดมักในตัวใดก็เอาทำมาเพื่อจะได้เลือกตัวเน้นๆก็สรุปแล้วก็เลือกมาก็สิอยู่ในตัวนี้ศูนย์สี่เจ็ดสี่เจ็ดสามเหลืออยู่ใน
สาม สามคู่เน้นเนาะปู่เนาะ
สามคู่ในสูตรดับ
ค่ะ
นี่เหลือดับเหลือดับแค่สามคู่นี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่เจ็ดสาม
ค่ะ เน้นเน้นที่เกตสามบ่ปู่คือเห็น
บ่
บ่
เจ็ดสามมันอยู่ไกลอยู่นี่
อ๋อ
อยู่ไกลกันแต่ว่าก็เจ็ดสามนี่มาได้
อ๋อ อันนี้ปู่เลขดับบ่ค่ะ
เลขมาเลขเหลือ
เลข
เลขเด่นเลขเหลือ
เลขเหลือเลขเหลือที่
เลข
เหลือเหลือเลขดับ
บ่ดับอืม อืม
ก็ยกมาให้สามชุดอยู่
อืม
เด่นเหลือดับยกมาให้สามชุดอยู่ในเด่นเหลือดับนี่เลขอันนี้ก็ดับที่เหลือก็นี่สูตรเด่นก็สิเหลืออยู่แค่สามเม็ดร่วมกับเจ็ดสามเป็นสี่ก็จะมีสี่ศูนย์สี่หกสี่เจ็ดในสูตร
อืม
นี่มานี่ก็เพิ่มเจ็ดสามไปอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเอง
อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นล่างอย่างเดียวอืม
อืมล่างอย่างเดียวนะคะ
เอา บาดเบิ้งเลขประมูลบัด
อืม
เลขประมูลซองห้าแสนผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีบนอย่างเดียวสามกับสี่มาหนึ่งตัวสายวิ่งสายออกกำลังกายสายหลุดไม่ควรพลาด
อืม
อืม
บ่เคยพลาดจักเทียเด้แต่งวดนี้ใจดีผู้ใหญ่ใจดีเจาะมาให้ศูนย์เจ็ดสี่
อืม
อืม
อ่าเม็ดเดียวบนตรงๆส่วน
อืมตรงตัวเลยบ่นี่ปู่เนาะ
อ่าส่วนของอาจารย์ล่างตรงๆเป็นเจ็ดสี่เม็ดเดียวคือกัน
อืม
อาจารย์ให้วิ่งเจ็ดลองสี่ล่างอันนี้วิ่งพิชิตความรวยวิ่งพิชิตความรวยวิ่งเจ็ดลองสี่จับคู่เดียวเจ็ดสี่ล่างตรง
อืม
วิ่งบนศูนย์ลองสี่จัดคู่เดียวศูนย์สี่
อื
ก็ใกล้เคียงกันนี่ บนเม็ดเดียวของอาจารย์บนตรง
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ หกสี่ศูนย์ เก้าสี่ศูนย์
อืมแต่มันหัวขึ้นหัวลงเนาะปู่เนาะ
อ่า ก็มีเด่นในสูตรดับที่ยกมาเมื่อกี้เด่นในสูตรดับนี่สามตัว
ค่ะ
เด่นในสูตรดับนี่เจ็ดสามเจ็ดสี่ศูนย์สี่มีแค่นี้
อืม
คันเพิ่มเข้าไปก็สี่หกอีกเม็ดเดียวเนาะ
ค่ะ
นี่เด้สี่หกเลขประมูลล่าง
อืม
ชนเลขประมูลล่างสองกับสี่มาหนึ่งตัวเจาะมาสี่หก
อืม
สี่หกก็อยู่ในสูตรไปคิดความด้วยสูตรนั่นก็มีแค่สี่โต
อืม
เรียกประมูลให้
บ่แม่นยายยายสิฝันแม่นซะบ่ยายก็ได้ตัวเดียวกันกับปู่
อ่า สรุปแล้วเลขบนอาจารย์ก็ยังมาชนศูนย์กับสี่
อืม
เอ้าสรุปแล้วเลขเลขมันก็อยู่ในนี่แล้วบ้านี่
ค่ะ
ค่ะ
บนล่างเลขศูนย์ในในสูตรดับนี่เนาะ
ค่ะ
แม่นปู่แม่น
เด่นในสูตรดับบนล่างนี่มันก็อยู่ในนี่คือเจ็ดสามเห็นบ่นี่
ค่ะ
อ่า
เจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่
แม่นมันอยู่ในหันเบิดแล้วปู่
สี่ศูนย์เนี่ยเห็นบ่
อืม ค่ะ
เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์นี่อยู่ในนี่เบิดเลยนี่
อืม
เนี่ยศูนย์สามศูนย์สี่นี่ชน เจ็ดสามเจ็ดสี่เนี่ยชนเนี่ยชนเลขเลขเหลือดับ แต่ว่ามันเขามาคัดแบบเน้นๆก็จะได้ออกมาแบบนี้นี่คือราง อันนี้ราง เอา อันนี้คือรางรางชนรางชนที่สี่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นสี่หกอาจารย์เจ็ดสี่
อืม
อันนี้บนศูนย์เจ็ดสี่ ก็ชนที่ สี่ศูนย์อาจารย์เนาะ อ่าก็มีซ้ำนี่ แคนแคน เม็ดเดียวของอาจารย์บนสี่ศูนย์ล่างเจ็ดสี่
อืม
อันนี้ล่างสี่หก อันนี้บนเพิ่นก็เจ็ดสี่คือกันเอากับพิจารณาเอา แคนแคนเลย อ่ะมีเลขประมูลสรุปแล้วก็เหลืออยู่แค่ รวบรวมจากนี้มากก็สิเหลืออยู่ในชุดดับนี่สามสี่ตัว
อืม
รวมในชุดดับล่ะแขนลงมาอีกว่าหันนี่ เหนียวออกเลย หกนี่เป็นยังจังว่าวออกที หกดับ หกดับในสูตร เนี่ย หกดับในสูตรนี่แปดบวกแปดเป็นสิบหกดับหกลางบ่มา
อืม
เหลือแต่สี่เม็ดเดียว
อืม
สี่เม็ดเดียวก็ชนนี่ชนเจ็ดสี่
อืม
นี่ดับเบิดนี่ห้าแปดกระดับห้าเก้ากระดับ เก้าแปดกระดับนี่สองแปดกระดับห้าศูนย์ห้าแปดศูนย์แปดสี่หนึ่งสี่สามหนึ่งสามดับเบิด บนดับสอง แปดแปดนี่กระดับส้นสูตรใหญ่เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดดับแปดหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองดับสอง อ่าอันนี้เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดกระดับอีกดับแปด หนึ่งกับแปดกับห้าดับ อันนี้ดับศูนย์ล่าง ห้าบวกห้าเป็นสิบนี่ดับศูนย์ล่าง แปดบวกแปดเป็นสิบหกดับหกล่างเพราะฉะนั้นแล้วศูนย์ไปบนคือเม็ดเดียว
อืม
อันนี้อันนี้ก็ไผมักก็ชื่นชอบเก่าได้มันเป็นแค่แนวทางเขาเลือกเลขเด่นซื่อเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเจาะมาให้สี่หกงวดที่แล้วเพิ่นเจาะให้แปดห้าห้าแปด
อืม อืม
ข้างล่างเนาะเม็ดเดียวอันนี้เพิ่นเจาะมาให้เม็ดเดียวเอาแต่ว่า
ค่ะ
แนวทางตามบนตามล่างของอาจารย์ ก็คือได้แขนแขนคือซ้ำนี้
ค่ะ
คือเม็ดเดียวบนเม็ดเดียวล่าง อันนี้ก็เป็นอันนี้รวบรวมมาแล้วก็ให้เบิ่งแล้วให้มักก็เอา
ค่ะ
ก็มีซ้ำนี้ ชนอยู่ชนศูนย์สี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ชนศูนย์สี่
อืม
เพราะว่าเมื่อกี้ศูนย์สองศูนย์สามดับเบิดได้เห็นบ่ล่ะ แต่ว่าเก่าได้ไผชอบไผชื่นชอบเนาะก็เพิ่มแค่บ่กี่คู่
ค่ะปู
แต่ว่านี่คือสรุปแบบเลขเด่นให้เม็ดเดียว
อืม คือว่าโค้งสุดท้ายเลยเนาะปูเนาะ
โค้งสุดท้ายแต่ว่าศูนย์สาม ศูนย์สองหรือเก้าสอง เก้าสามไผมักเอาเพราะสูตรบ่เคยพลาด
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์สรุปให้เด่นๆเม็ดเดียวบนก็คือสี่ศูนย์ หกสี่ศูนย์ เก้าสี่ศูนย์นี่สำคัญคือเก้าสี่ศูนย์ เก้าศูนย์สี่นี่ระวัง
ค่ะ
ข้างล่างเจ็ดสี่เม็ดเดียวเพราะว่าหก
อืม
หกก็ติดดับเมื่อกี้นี่แต่ว่าก็เป็นแค่แนวทางเนาะเอากับพิจารณาเอามีซ้ำนั่นละ
อืม ค่ะปู อืม
ขอให้ได้รับโชคลาภเงินทอง ได้พละหกล้านสิบสองล้านใส่วันแรงงาน
สาธุ
สาธุปูสาธุสา
<laughs> เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลให้ตัวใดก็ออกตัวนั้นละพี่น้องพิจารณาเอา
ค่ะ สาธุค่ะ
บ่เคยพลาดให้เรื่อย
ค่ะ สาธุค่ะ
สาธุสาธุค่ะ
ๆรักษาสุขภาพเลยเด้อร่างกายแข็งแรง
ค่ะปู ค่ะปู
อืมเอาเอา
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะของปูสี่หาฝากตอนเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะย้ำให้ เป็นที่ชัดเจนเนาะค่ะล่างบนเม็ดบนเนาะค่ะพี่น้องคัดมาแล้วเน้นๆเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่มักที่ชอบก็จัดเนาะค่ะ ถ้าคัดกับพานเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องทอนั่นเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้แอดก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องปองปายทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงลำลำเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
ไปหาเจ็ดแปดไป